แร่มีอยู่มากมายบนโลก แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าแร่นี้คือแร่ชนิดไหน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณมาเรียนรู้ วิธีจำแนกและตรวจสอบแร่เบื้องต้น โดยไม่ต้องเป็นนักธรณีวิทยาก็สามารถทำได้ โดยใช้คุณสมบัติของแร่ ดังนี้ สีของแร่เป็นคุณสมบัติที่สังเกตง่ายที่สุด เกิดจากองค์ประกอบทางเคมีและโครงสร้างของแร่ บางแร่มีสีเฉพาะตัว แต่บางแร่เกิดขึ้นได้หลายสี สีจึงใช้เป็นการจำแนกเบื้องต้นเท่านั้นครับ ตัวอย่างเช่น แร่มาลาไคต์มีสีเขียว แร่ไพไลท์มีสีเหลืองทอง แร่อะซูไรต์มีสีน้ำเงินนั่นเองครับ สีผง คือสีที่ได้จากการขูดแร่กับแผ่นกระเบื้องหรือแผ่นสีผง ช่วยจำแนกแร่ที่มีความคล้ายกันได้แม่นยำมากขึ้น เช่น แร่ทองคำ และแร่ไพไลท์ที่มีสีคล้ายกัน แต่แร่ทองคำให้สีผงเหลืองทอง ส่วนแร่ไพไลท์ให้สีผงเป็นสีดำ ลองดูตัวอย่างการขูดแร่กับแผ่นสีผงได้ในวิดีโอนี้เลยครับ คุณสมบัติข้อต่อไป เรามารู้จักกับความแข็งของแร่ ความแข็งของแร่ คือความทนทานต่อการขูดขีด โดยมีสเกลของโม มาตราวัดค่าความแข็งของแร่ที่ใช้ในปัจจุบัน ซึ่งมีตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง คือทนทานต่อการขูดขีดน้อยที่สุด จนถึง สิบ คือทนทานต่อการขูดขีดมากที่สุดนั่นเองครับ โดยแร่ที่ใช้เป็นตัวแทนในสเกลของโม ได้แก่ความแข็งหนึ่ง แร่เท้า ความแข็งสอง แร่ยิปซัม ความแข็งสาม แร่แคลไซต์ ความแข็งสี่ แร่ฟลูออไรต์ ความแข็งห้า แร่อะพาไทต์ ความแข็งหก แร่ออโตเคส ความแข็งเจ็ด แร่ควอตซ์ ความแข็งแปด แร่โทแพซ ความแข็งเก้า แร่คอรันดัม และความแข็งสิบ ก็คือเพชรนั่นเองครับ โดยเราสามารถหาอุปกรณ์ง่ายๆในการทดสอบความแข็งของแร่ เล็บแข็ง สองจุดห้า ตะปูแข็ง ห้า และแก้วแข็ง หกจุดห้า ครับ ถ้าเรานำแร่ควอตซ์ที่มีความแข็ง เจ็ด กับตะปูที่มีความแข็ง ห้า เราจะเห็นได้ว่าแร่ควอตซ์ไม่เกิดรอย เนื่องจากตะปูนั้นมีความแข็งที่น้อยกว่าแร่ควอตซ์ แต่หากนำตะปูไปขูดกับแร่เท้าซึ่งมีความแข็งเพียงหนึ่ง จะเห็นได้ว่าเกิดรอยขึ้นบนแร่เท้า เนื่องจากแร่เท้ามีความแข็งน้อยกว่าตะปูนั่นเองครับ ต่อมาเป็นความถ่วงจำเพาะ ความถ่วงจำเพาะเป็นค่าที่ไม่มีหน่วย คืออัตราส่วนระหว่างมวลของแร่กับมวลของน้ำในปริมาตรที่เท่ากัน หรือพูดง่ายๆก็คือความหนาแน่นของแร่นั่นเองครับ แร่ที่มีความถ่วงจำเพาะมากกว่า จะหนักกว่าในขนาดเดียวกัน เช่น แร่ทองคำขาวที่มีค่าถ่วงจำเพาะ ยี่สิบ เอ็ดจุดสี่ จะหนักกว่าแร่เงินที่มีความถ่วงจำเพาะเพียงแค่ สิบจุดห้า ในขนาดที่เท่ากัน ดังนั้นความถ่วงจำเพาะจึงใช้แยกแร่ที่หน้าตาคล้ายกันได้นั่นเองครับ ความวาว ความวาวเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่ใช้ในการจำแนกแร่ โดยหมายถึงลักษณะการสะท้อนแสงของผิวแร่ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นหลายประเภทดังนี้ วาวแบบโลหะ เช่นแร่ไพไลท์ วาวแบบเพชร เช่นแร่เพชร วาวแบบแก้ว เช่นแร่ควอตซ์ วาวแบบไข่มุก เช่นแร่ไมก้า วาวแบบใยไหม เช่นแร่ยิปซัม วาวแบบด้าน เช่นแร่เทาวาวแบบยางสน เช่นแร่กำมะถัน วาวแบบน้ำมัน เช่นแร่โอปอ วาวแบบขี้ผึ้ง เช่นแร่หยก ต่อมาคือแนวแตกเรียบ แนวแตกเรียบหมายถึง แนวแตกที่เรียบของผลึกแร่ตามโครงสร้างของแร่ แนวแตกเรียบเป็นคุณสมบัติที่สำคัญ เนื่องจากแร่แต่ละชนิด มีลักษณะการแตกที่ไม่เหมือนกัน ดังนี้ แนวแตกแบบหนึ่งทิศทาง สองทิศทางตั้งฉาก สองทิศทางไม่ตั้งฉาก สามทิศทางตั้งฉาก สามทิศทางไม่ตั้งฉาก สี่ทิศทาง แนวแตกเรียบแบบหนึ่งทิศทาง ได้แก่แร่ไมก้า มีลักษณะเป็นแผ่น แนวแตกเรียบแบบสองทิศทางตั้งฉาก แร่เฟลสปาร์ แนวแตกเรียบแบบสามทิศทางตั้งฉาก แร่ไพไลท์ แนวแตกเรียบแบบสามทิศทางไม่ตั้งฉาก แร่แคลไซต์ แร่บางชนิดแสดงรูปร่างแปลกตาที่มีลักษณะเฉพาะ ทำให้เราสามารถจำแนกแร่ได้โดยใช้คุณสมบัตินี้ ตัวอย่างเช่น แร่ไมก้าแสดงลักษณะแผ่นบาง แร่สติปไนท์แสดงลักษณะคล้ายใบมีด แร่แมงกานีสแสดงลักษณะคล้ายกิ่งไม้ แร่รูไทล์แสดงลักษณะคล้ายร่างแห แร่มาลาไคต์แสดงลักษณะคล้ายพวงองุ่น แร่ฮีมาไทต์มีลักษณะคล้ายรูปไต แร่โรโดคอไซต์มีลักษณะคล้ายกุหลาบ แร่คริสโซไทล์มีลักษณะคล้ายเส้นใย แร่อาราโกไนต์มีลักษณะคล้ายเข็ม สมบัติข้อต่อมาคือความเป็นแม่เหล็ก แร่บางชนิดมีคุณสมบัติทางแม่เหล็กที่แตกต่างกันไป ตามองค์ประกอบทางเคมีและโครงสร้างผลึกของแร่แต่ละชนิด โดยเราสามารถทดสอบความเป็นแม่เหล็กของแร่ได้ง่ายๆ โดยการนำแร่ที่ต้องการทดสอบไปวางใกล้กับแม่เหล็ก ถ้าหากแร่ที่ไม่มีคุณสมบัติแม่เหล็กจะไม่สามารถดูดแม่เหล็กให้ติดได้ แต่หากแร่มีคุณสมบัติแม่เหล็กจะสามารถดูดแม่เหล็กให้ติดได้ ดังวิดีโอ โดยแร่ที่มีคุณสมบัติแม่เหล็ก ได้แก่แร่แมกนีไทต์หรือเหล็กดำ และแร่ฮีมาไทต์หรือว่าเหล็กแดงนั่นเองครับ ซึ่งแร่สองชนิดนี้สามารถนำมาถลุง และได้เหล็กมาใช้ในอุตสาหกรรมเหล็กกล้าได้นั่นเองครับ ต่อไปคือปฏิกิริยากับกรด แร่บางชนิดสามารถทำปฏิกิริยากับกรดแล้วเกิดฟองฟู่ จากคุณสมบัตินี้ทำให้เราสามารถจำแนกแร่ประเภทนี้ได้ โดยตัวอย่างแร่ที่ทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก แล้วเกิดฟองฟู่ได้แก่แร่แคลไซต์และแร่โดโลไมต์ เมื่อเรานำกรดไฮโดรคลอริกไปหยดลงบนแร่แคลไซต์จะเห็นได้ว่าเกิดฟองฟู่ขึ้นดังวิดีโอ การให้แสงผ่านเป็นอีกคุณสมบัติของการจำแนกแร่ที่เกี่ยวข้องกับแสง สามารถจำแนกแร่ออกเป็นสามกลุ่มดังนี้ หนึ่ง โปร่งใส สอง โปร่งแสง และ สาม ทึบแสง แร่ที่มีคุณสมบัติโปร่งใส แสงจะสามารถทะลุผ่านตัวแร่ลงสู่พื้นด้านหลังได้ เช่นแร่ควอตซ์สีใส แร่ยิปซัม ส่วนแร่ที่มีคุณสมบัติโปร่งแสง แสงจะสามารถทะลุผ่านตัวแร่ได้ แต่ไม่สามารถทะลุลงสู่พื้นด้านหลังได้ เช่นแร่แคลไซต์ แร่ที่มีคุณสมบัติทึบแสง แสงจะไม่สามารถทะลุผ่านตัวแร่ได้เลย ตัวอย่างเช่น แร่ฮีมาไทต์ แร่ไพไลต์ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รอยแตก แร่แต่ละชนิดจะมีรอยแตกไม่เหมือนกัน เช่น แร่ควอตซ์แตกแบบก้นหอย แร่แอคติโนไลต์แตกแบบเสี้ยน แร่ฮีมาไทต์แตกแบบขรุขระ ความเหนียว แร่แต่ละชนิดมีความเหนียวและเปราะต่างกัน ตัวอย่างเช่น แร่ควอตซ์มีความเปราะ แร่ทองสามารถตีให้เป็นแผ่นได้ หรือว่าแร่ไมก้าสามารถทำให้โค้งงอได้นั่นเองครับ ระบบผลึก แร่แต่ละชนิดมีระบบผลึกที่ต่างกัน ทำให้มีลักษณะที่ต่างกันไปด้วย ตัวอย่างเช่น แร่ไพไลต์ระบบไอโซเมตริก แร่เซอร์คอน ระบบเตตราโกนอล แร่แบไรต์ระบบออโทรอมบิก แร่ควอตซ์ระบบเฮกซาโกนอล แร่ไดออปไซด์ระบบโมโนคลินิก และแร่เทาระบบไตรคลินิก การเรืองแสง แร่บางชนิด สามารถเรืองแสงได้จากแสงอัลตราไวโอเลต ตัวอย่างเช่น แร่ฟลูออไรต์และแร่ชีไลต์ รสชาติ แร่เฮไลต์มีลักษณะเค็มเหมือนเกลือ กลิ่น แร่กำมะถันมีกลิ่นเหมือนไข่เน่า การสัมผัส แร่เทาลื่นเหมือนสบู่ เป็นต้นครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการจำแนกแร่ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สุดท้ายนี้การจำแนกแร่ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องราววิชาการ แต่จริงๆแล้วมันคือการเปิดมุมมองให้เราเห็นสิ่งใหม่ๆที่เราอาจจะมองข้ามไป และหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจวิธีการจำแนกแร่แบบง่ายๆ และสนุกกับการสังเกตสิ่งรอบตัวให้มากขึ้น เพราะทุกสิ่งรอบตัวเราล้วนทำมาจากแร่นั่นเองครับ สวัสดีครับ